ใช่ มาลัว
Weapon Weapon นะ อันไหนวะ T O นี่ โอเค ปิกเตอร์
โอ้ โอ้ไม่ได้เช็ดแว่นทีเดี๋ยวค่อยใส่แล้วกัน
เอ้า OBS อัปเดตซะงั้น
แว่นกรองสีฟ้าเอ้ยแสงสีฟ้า
Rush
อ๋ออิ่มน้ำจังเลยวันนี้
น้ำตาลมันเยอะแค่ไหนวะเงาะเนี่ยทำให้เหนียวมือได้นะ
Jeremy, we're just inside the northern gate.
อื ม
Is the charge set?
ไม่รู้เหมือนกัน
It is. Listen, guys, in case this doesn't work,
Whoa, don't say that shit. It's bad luck.
we just want you to know that...
Shut up, man. I'm serious.
เออ <laughs> เอาวะ
<laughs>
It's gonna work.
ลุย
Of course.
นะ
เกิดมาลุย
Fuel truck's just outside the fence.
เด็กมันกำลังห้าวพี่
Let's make a moat.
เป็นไงเสื้อแดงด้วยเป็นไงล่ะ
I've got eyes on the tanker.
Fuel pump is at the back. Start it up.
แจ็คเก็ตสีแดงแป๊ดไง แต่หมวกไม่แดงนะ
ฝันว่าวอ่ะ
แต่โอ๊ย ทำไมพอกดแท็บดูแล้วหมวกมันสีแดงอะ
ยิงไม่ตาย
Somebody want to grab this defense kit? Hell yeah!
Hell yeah
อุ้ยหัวเขียวหัวเขียว
ช่วยบอกหน่อย ทำไมในรูปหมวกแดง ทำไมของจริงหมวกน้ำเงินเหรอ
I've always wanted a moat.
ก็ไปเลือก skin หมวกน้ำเงิน
ออฟ skin เหรอ
มา
Fall back to your position.
มีอ๋อมีเป็นเรื่องอ๋อออฟนี่เอง เออเออ ไม่ตรงปกนี่หว่า
<laughs>
อืมไล่กลับไล่กลับ
<laughs> ไม่ตรงปกนี่หว่า
เลือกใหม่เลือกใหม่
<laughs>
Hey, me! Try my dance floor! Auto turrets up. Someone grab this defense kit!
Your friends at Nyolo have eyes on the swarm. Any second now.
Shit. We're about to lose the sun. Gas trap sighted! They're coming! We see them from the park.
อืม
Sim shot.
บูข้างหลังอ่ะบูข้างหลัง
The big one's gone! You can't stop me! Game time. Check this out! Reload.
All right, Team 3, line it up.
เอ๊ะเขียวแล้วเบ๊ผมอันเนี้ย
อู้
I tripped the charge.
ฮ่าฮ่าฮ่า
Anyone gonna help them? Here they come!
โอ้ยแก๊สด้วยแม่งเลย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วผมนึงฮะ พี่หยางมาฮิวก่อนมา
I think they're coming up through the sewer tunnels.
ยิงปืนเลย
ฝั่งนู้นลงแล้วฝั่งนู้นลงแล้วข้างหลังลงแล้ว
ป้อมปืนหมดเติมด้วยเติมด้วย
โอ้โห
Get down! I need it!
เอ้ยกว่าจะปาออกไปได้ระเบิด
Enough game!
ของเบมีอยู่ใช่ไหม
เหลืออยู่สองอันหยิบเลยหยิบเลย
เข้าประตูแล้วนะผมว่า
โอเคเข้าเลยเข้าเลย หยิบไปแล้วใช่ไหมโอเค
หมดยากเลย
ก็เดี๋ยวข้างบนตรงนั้นก็น่าจะมี
อุ้ยมันยังไง
เดี๋ยวมันกระโดดลงด้านหลังด้วยอย่าง
เอาอย่างอยู่นั่นหนู
เออ
อย่างกำลัง ลุยอยู่ มีขาแดงนะพี่หยาง เงียบ
Lurker. I'm surrounded! I'm reloading!
They're still coming in. We need you to check the sewer tunnels.
เฮ้ยเหี้ยตกใจดี
Station.
หันเมาส์ทัน
โอ้
Lurker nearby.
ได้ยินเสียงอะไรแห่ๆข้างบน
อยู่ข้างบนนะ เมื่อก่อนตรงนี้มันมีพีโฟอยู่
อืม
Lurker! Incoming! Scratch one lurker!
ตายไหม
ตายแล้ว
You've got to find that bridge. They're flooding in.
ผมเป็นลูกซองเด้ยิง
Check this out!
อ๋อต้องเดินลุยเลย ยังไม่เจอพยาบาลเลย
They're still coming in. We need you to check the sewer tunnels.
เจอแล้วเนี่ยพยาบาลมา
Look at this!
ลูคิดติด
Don't you give up.
เด็กมันห้าว
Let's not make a big deal.
บิดได้ปะ
ไม่
Hold your ground!
เก็บไว้ก่อนดีกว่าพี่
มันมาแววลงไปข้างล่างแล้วผม
ไปเร็ว
Jumping into the ship tunnel.
Jumping into the ship tunnel
There's too many! We need to clear this section!
แสดงว่าอันนี้ยังไม่ใช่สุดท้ายใช่ไหม
<laughs> ยัง
Take a look at this.
เลื่อยอยู่ตรงนู้นนะ
I'll take that.
ไหน
AK ก็ได้ไปฝึกสักหน่อย
Yeah, okay. That all you got?
รวย
Swapping out! Execute every last one of them!
มาไง
Clean shot! Someone kill that infector! I was born for this!
ถัก
Is that it?
เนี่ยบางตัวก็หัวเหนียวเหลือเกินซอมบี้เนี่ย
Hell yeah!
ลุย
Just breathe through your mouth.
I'd rather have shit in my nose than my mouth.
That's what they all say.
รอก่อน
What's going on down there?
เปิดนะพี่
Have you dealt with the breach?
ลองเปิดดูเผื่อเป็นแฟร์
Working on it.
อ้าว พี่ไม่เปิดเปิด
We've located the sewer breach.
ก็ได้
You're gonna need to blow the tunnel.
ปัง แบนเดด
Somebody grab that flashlight. Got the flashlight. Let's keep moving.
เม้นเอาไปเลยถ้าใครหมด
นี่มีสองอัน
Look at this.
เอาป่ะ
ฝั่งนู้นมั้ง
Simple.
มี
เอาดิ
ผมมีแล้ว
โอเค
อือหือเปิดมาเสียงหนูวิ่งปั้นเลย
ทำไมเล็งอ้อมไม่ติดวะเฮ้ยงงนะเนี่ย โอเคติดแล้ว
Dim shot.
ไอ้นี่ไหม ข้างหลังพี่หยางข้างหลังหัวเขียวขึ้นมาก่อน
Saying Karim shit the fence, but that's because it's too dark for me to confirm it.
ขึ้นมาที่เขาวางครับ มันแคบ เกิน ผมไอ้นี่อะดิ
โอเคหมดแล้วล่ะ
ปืนไม่เก็บเสียงดิกลัวมันจะอันเลิศ
One of them is hiding.
ขาแดงพี่ ซ้ายมือพี่ขาแดงมาแล้ว
Careful.
โดนผม มัน
There's one hiding. He's not hiding anymore.
พี่ฟันไป โอเค ระเบิดพี่ ทำไมมันยิงเม้นไม่ได้ตรงนี้
บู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 
เอ้าเจ้าโอ้
We got I see a big one! Good job. Hold still. Stick with me.
เติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อนนะ
I'm still here. I found something! I needed that.
<laughs>
Someone kill that infector! I've got eyes on
เอาตายไหมสัตว์จะตายไหมเอา
Infector out of commission.
นี่
Look at this!
แหมถีบยัดกำแพงตั้งเยอะไม่ตาย
That will keep me going.
มาเลิศผมมาเด็กปืนไม่เก็บเสียงดูนี่ปืนตรงนี้ปืนอะไร ปืนนี่ก็ไม่เก็บอยู่ดี
Okay, I'm good.
เอา AK ไหมล่ะเนี่ยที่ผมถือ สลับ
พี่
เดี๋ยวให้
ถืออูตี้อยู่เลย
พี่หยางเคลียร์มัน
ใช่ในนี้เพียงโหดมาก
เก็บเวลอูซี่ เอ้ยเหมียวยังไม่เคยมาถึงตรงนี้สักทีนะ
ไปดูขวากันไหมล่ะหรือตรงเลยดีกว่า
ไปดูห้องแดงก่อนดีกว่า นี่ห้องนี้ก่อนก็ได้เนี่ยพี่
จริงๆนะ
โอเคเดี๋ยว
ไม่เคยมาถึงตรงนี้สักทีนะ
The explosives should be down here.
รู้สึกว่าจะไปนอนก่อนมะ
ไปนอนไหนพี่
หลัง
เฮ้ยแต่นี้มันมีเปิดไฟไหม
ไม่มี
อุ้ยเสียงข้างหลังว่า
ไม่มี
ไม่มี
แคมป์
Silence!
อุ้ยลืมไป
Give me a sec! Remote charge here!
เสียงอะไรติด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 
Swapping out!
มันมาแล้ว
Moving to a bigger gun!
บูบูพี่อังบู
โอ้ล่วงไปแล้ว
<laughs> บูพุ่งเข้ามาเลย
ไฟดับแล้ว
Mowing them down! Reloading!
เสียงเพลงไม่หายอีกเหรอ
I'm all out!
กระสุนหมดแล้วเอ้ยใช่น้ำมันหมด
เลื่อยหมดแล้ว
I think we're in the clear.
เคลียร์แล้วมั้งตัวละครบอก
The explosive.
เอ้ยเชื่อ
Lurker! There! I see a hider. Don't let me die like this! On your feet, soldier.
Let's not make it.
ไม่เคลียร์
BubbleBaY คิว BubbleBaY คิวขาแดง
Loading fresh ammo!
ไปห้องแดงก่อนปะ
ผิดทางเฉย
Everyone silent.
เอย
โอ้มีพยาบาลแน่ตรงนี้
Eyes peeled for the explosives. I found something! Keep fighting.
เอา
มันขังอยู่
I'm back in the fight.
หายว่ะพี่อัง นี่มีเม้นอยู่นี่
Look at this!
นี่มีอยู่สอง
ใครเอา เอาเลย โอเคเบียร์มีอยู่3
เดี๋ยวผมไปปาเปิดทาง
เฮ้ยมองไม่เห็นอยู่ไหนวะ
ห้องแดงนี่ไง
เดินลงบันไดมาพี่
ได้
ไม่เห็นจริง
Grab the explosives!
หนึ่งอัน
You need more to do it right.
เจอแล้ว1อัน
ห้องนี้หนึ่ง
หึ
อัน
I found something! Pig bada boom!
ไม่เอาละ
If it shoots,
อ้าว
Take a look at this.
I'll take it.
เอาบ้าล่ะจะเอาบ้าล่ะ100 นัดอ่ะนี่จะ
I've got explosives!
ไม่ออฟ
ได้เก็บปืน
ไม่เอาผมเก็บ
บอกว่าไม่เอา
Now plant them at the bridge.
Jeremy, why the hell did you put the explosives down here?
ทำไมถือ 100 นัดกูวิ่งเร็วกว่าเดิม วะ
100 นัดมันต้องเล่นกัน ไปเลย ตรงห้ามเลี้ยวเจอหัวแดงไม่ต้องสนใจมัน
โอ้โหเอฟมุมมองบุคคลที่หนึ่งก็ดูดีนะในเนี้ย
อะไรคือหัวแดง
หึข้างบนปะ ขาแดง
Clipper! Incoming! Give me a sec! Boom! Put him down!
บู
อะไรอะไรโอ้ย
I see a big one!
โอ้ย งูขึ้นมาแล้วพี่หยางข้างหลัง
Spotted an infector! We dropped the bull!
เอาถุยใส่กูอีกอ่ะ
Killed the infector!
รับช่วงต่อที
Incoming heavy! We got a bull! Drop the bull! Explosive set in the tunnel! Explosive set!
Okay, move to the detonator, find cover,
ได้ไง
blow the tunnel.
Let's say that worked.
เฮ้ยทำไมเปลี่ยนกระสุนไวยังวะ
We felt that here!
เอา perk เปลี่ยนกระสุนไวมาแน่เลย
Marine!
อืม
มารีน
Stim boost! Check this out!
มาดิสัตว์มาดิ
Searching the stash.
มาดิอืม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 
เปิดเลยยังไงก็พยาบาลพี่
อ้าวพยาบาล มาพอดี
Look at this! I'm reloading!
ยังไงก็พยาบาล
Don't you give up.
เฮ้ยแดง แดง
I'm okay, thanks. There's the locker!
เอเดอะโลเกอร์
อืมเปิดตู้เย็นทิ้งไว้เลย
Move! We gotta get up top!
ร้อนจัด
อืม
แล้วค่าไฟมาก็จุกจุกจัด อืม
I found something!
เฮ้ดาริ่งเฮ้ดาริ่ง
I see him coming in the gate! Close it!
อันนี้อันสุดท้ายใช่ไหม
ใช่แล้วเอายังขึ้นข้างบนหนู
Fuel out here! Yeah, backup plan. We rigged it up just in case. They're inside. Get on top of the upper bastion.
All that practice paid off. We regroup, then move.
Give me a sec. Reloading.
มาเลือดหายอีกแล้ว
Mowing them down. I see a big one. Thank you. Again.
เอ้าข้างบนล้มมันเมื่อกี้ ว้า
Defense kit here.
เออผมมีไฟฟ้าอยู่ แล้ว
Somebody want to grab this defense kit?
อืม
We got a
บูมาพี่หยางจดนะ
The big one's gone.
Dig in as deep as you can. There's nowhere else to run.
มีคิดมี M4
Out our comlink. We won't be able to tell them
M4 เต็ม ทิศเต็มโอเค
We're working on it.
อันนี้ใช่ไหม
อันไหนก็ได้แล้วแต่
Voltage grid is live. Found a defense kit. Electric grid powered up. 50 cal, good to go. Moving down. Here they come. Found some defenses. Loading fresh ammo.
พยาบาล
Found a medikit.
หยิบไปเลย
They're fucking climbing!
หรือวางไว้ก่อนก็ได้พี่
วางไว้ก่อนนะออฟยังไม่นี้
Look at this. Bull!
บูขึ้นไปแล้ว
Let him down! But take out the loud one! Shut him up!
กรีดซ้ายล่างครับพี่หยาง
I see a big one! Finally off the bull!
อีซ้ายล่างไหนวะ
I see one of the loud ones! Swapping out!
ฝากหลังด้วย
You can't stop me! Jeremy, we're losing ground! They're fucking climbing! Infector neutralized!
ระเบิด
เบิร์ด
โอ้โห
Switch to below the yard. It'll slow them down.
Fuel is lit, but it's not gonna be enough.
Pinned down by Dick! Wait, they're fucking climbing! Going now. We need to signal Fort Nyono.
โอ้
I was born for this.
อ้าว
Dead shot.
ผมติดล้างตาเมื่อกี้ มารอบเลย
ทางเดินทางเดิน
Reloading. I found. Not me!
We got something to signal your
รางกระสุนอยู่ไหน
Grab it and fire it for them to see.
Oh Lord, please let that stir crazy son of a bitch get Fort CL man.
อืม
<laughs> It worked! Fire and brimstone, motherfuckers!
Oh, shit, that's loud. Incredible. As long as this place doesn't collapse. Is everybody okay?
เออ Everybody okay?
โอเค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 
โอเค
โอเคโอเคโอเค